นิทานเรื่อง ลูกหมู3ตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวเป็นพี่น้องกัน พวกมันออกเดินทางเพื่อจะหาที่สร้างบ้านคนละหลัง และเดินทางมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พวกมันตัดสินใจจะสร้างบ้านบริเวณนี้ใกล้ๆกัน และเดินทางไปตลาดเพื่อซื้อของสร้างบ้าน พี่ใหญ่ซื้อฟางไปสร้างบ้าน จะได้ไม่เหนื่อยและไม่หนักด้วย พี่รองซื้อเศษไม้ไปสร้างบ้าน ตอกตะปูไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว ส่วนน้องเล็ก ซื้ออิฐมาสร้างบ้าน พี่ใหญ่พี่รองเห็นก็หัวเราะและบอกว่า ทำไมเจ้าโง่อย่างนี้ กว่าจะแบกไป กว่าจะสร้างบ้านเสร็จก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเราใช้อิฐสร้างบ้าน มันก็จะแข็งแรงและทนทานกว่านะพี่ ใช้ฟางเกษตรไม้จะไม่ปลอดภัยนะพี่ น้องเล็กบอก และทั้งสามพี่น้องก็แบกของกลับบ้าน พอถึงชายป่า ต่างคนต่างก็แยกย้ายมาสร้างบ้านของใครของมัน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ ส่วนลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยเศษไม้ ใช้เวลาไม่นานก็สร้างเสร็จ และทั้งสองก็ไปดูน้องเล็กสร้างบ้าน ซึ่งยังไม่เสร็จ น้องเล็กต้องค่อยๆก่ออิฐทีละก้อนทีละอัน กว่าจะสร้างเสร็จก็อีกหลายวัน เพราะอยากได้บ้านที่แข็งแรงและปลอดภัย น้องเล็กจึงไม่เชื่อพี่ๆทั้งสอง ที่บอกให้เปลี่ยนมาใช้ฟางเกษตรไม้ ลูกหมูทั้งสองจึงออกไปวิ่งเล่น ส่วนน้องเล็กก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านจนเสร็จ ตกดึก ทั้งสามก็เข้านอนบ้านใครบ้านมัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีเจ้าหมาป่ามาซุ่มดู หวังจะมาจับลูกหมูทั้งสามตัวมาเป็นอาหาร และไปบ้านลูกหมูที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน พอมันไปถึงประตู มันก็พูดขึ้นว่า เจ้าลูกหมูน้อย ออกมาให้ข้ากินซะดีๆ ไม่ ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอก ไป ไปให้พ้น ลูกหมูร้องตอบ ไม่เปิดไม่เป็นไร บ้านฟางแบบนี้ข้าเป่าก็พังแล้ว ฟู่ ฟู่ หมาป่าเป่าลมใส่บ้านฟาง แย่แล้ว บ้านฟางของฉันพังหมดแล้ว มามะ มาให้พี่หมาป่ากินดีกว่า เจ้าลูกหมูรีบวิ่งไปหาน้องกลางที่สร้างบ้านด้วยเศษไม้ และเจ้าหมาป่าก็มาเคาะที่ประตู แล้วบอกให้ลูกหมูเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายเด็ดขาด อ๋อเหรอ บ้านที่ไม่แข็งแรงแบบนี้ แค่ข้ากระโดดกระแทกประตูสองที มันก็พังแล้ว เอาละนะ 1 2 3แล้วเจ้าหมาป่าก็พังประตูเข้ามาได้ เจ้าหมูทั้งสองรีบวิ่งไปบ้านอิฐของน้องเล็ก โดยที่มีเจ้าหมาป่าวิ่งมาติดๆ และเล่าให้น้องเล็กฟังว่าบ้านทั้งสองหลังถูกหมาป่าพังไปแล้ว เจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านน้องเล็ก และเคาะประตูและพูดขึ้นว่า เปิดให้ข้าเข้าไปกินเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่เปิดข้าจะพังบ้านอีกนะ กลับไปเจ้าหมาป่า เจ้าไม่มีทางพังบ้านหลังนี้ได้หรอก เดี๋ยวข้าจะเป่าให้บ้านพังไปเลย หมาป่ารวบรวมลมเป่า แต่บ้านก็ไม่ยอมพัง ได้ ข้าจะกระโดดกระแทกให้บ้านพังไปเลย 1 2 3 โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยหมาป่าด้วย เจ้าหมาป่ากระโดดกระแทกกับประตูบ้านอิฐอย่างแรง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านที่แข็งแรงมาก มันจึงเจ็บจนเป็นลมสลบไป ส่วนเจ้าหมูทั้งสามตัวต่างก็ปลอดภัยในบ้านอิฐของน้องเล็ก รุ่งเช้า พวกมันทั้งสามตัวก็ไปตลาดเพื่อซื้ออิฐมาสร้างบ้านกัน